I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ข่าวดีเช้านี้โจโกเมสนะครับยังคงได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลหลังจากที่ข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะขายโจโกเมสออกจากทีมไปพร้อมด้วยโจเอลมาติปนะครับแต่ล่าสุดนะครับมีข่าวมาว่าโจโกเมสยังคงได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลครับแหล่งข่าวนี้นะครับก็คือนิวโจนะฮะจาก Goal.com ยืนยันว่าโจโกเมสจะยังคงเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทภายในทีมลิเวอร์พูลหรืออีก 2-3 ปีข้างหน้านี้ด้วยนะครับเพราะสัญญาก็เหลืออยู่กับลิเวอร์พูลเยอะโดยจากนี้นะครับความสามารถของโจโกเมสนั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งเป็นแบ็คขวาก็ได้เป็นเซนเตอร์แบ็คก็ได้เป็นกองกลางตัวรับก็ได้นะครับยืนได้หมดเลยในแนวรับนะครับนั่นจึงทำให้เจอร์เก้นคล็อปนะครับชื่นชอบในตรงจุดนี้นะครับเพราะเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งซึ่งเป็นผู้เล่นที่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะเอาไว้ใช้งานในกรณีจำเป็นนะฮะซึ่งมันก็เลยแตกต่างจากเพื่อนร่วมทีมในตำแหน่งเดียวกันครับก็คือโจเอลมาติปที่เล่นได้แค่เซนเตอร์แบ็กส่วนโจเอลมาติปนั้นครับอาจจะต้องย้ายออกจากทีมหงแดงไปนะครับถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมหรือผู้เล่นรายใหม่ที่เข้ามาสู่ลิเวอร์พูลในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็จะขายโจเอลมาติปแต่จะไม่ขายโจโกเมสนะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับที่โจเอลมาติปจะย้ายออกพร้อมกันกับนาธาเนียลฟิลิปที่จะย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ค่อนข้างแน่นอนแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับยังได้อยู่ต่อนะฮะโจโกเมสนะครับยังไม่ขายนะครับขายก็คือโจมาติปนะครับเพราะว่าเขาย้ายไปเล่นแบ็คขวาก็ได้ในกรณีที่เทนนั้นขึ้นไปเล่นเป็นกองกลางนะครับซึ่งการเล่นแบ็คขวาของโจโกเมสนั้นก็ไม่ได้แย่นะครับท่านผู้ชมก็มีช็อตที่เล่นได้ดีอยู่นะฮะเอาเป็นว่าฤดูกาลหน้าได้อยู่แน่ๆนะฮะสำหรับโจโกเมสแต่โจมาติปนั้นไปแล้วนะครับน่าจะย้ายทีมนะครับเพราะเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลค่อนข้างน้อยด้วยนะฮะน่าจะไปพร้อมกันกับแนทฟิลิปถ้าหากขายทางฝั่งของโจมาติปก็น่าจะได้อยู่ที่ราคาประมาณเกือบ10 ล้านปอนด์ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับค่าตัวโจมาติปในการย้ายทีมนะครับ จ่อไม่รู้จะจ่อยังไงแล้วนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับคอนเฟิร์มอีกครั้งนะครับตอนนี้นะครับเอเย่นส่วนตัวนั่นก็คือคาร์ลอสแม็กอลิสเตอร์ก็คือคุณพ่อของแม็กอลิสเตอร์นะครับตอนนี้อยู่อังกฤษแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแล้วได้เจรจาพูดคุยรายละเอียดเรื่องการย้ายทีมของลูกชายของเขากับลิเวอร์พูลและตอนนี้ล่าสุดก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวต่างๆได้แล้วนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยนะฮะแล้วก็เรื่องของสวัสดิการต่างๆนะครับเสร็จสิ้นกันหมดแล้วจอสุดๆนะครับรอแค่เปิดตัวชูเสื้อให้แฟนๆลุ้นในสัปดาห์นี้นะครับว่าจะวันไหนนะครับเปิดตัวนะครับจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนเจรจาขั้นสุดท้ายกับทางไบรตันเพื่อทำการจ่ายเงินนะฮะค่าฉีกสัญญาของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในลำดับต่อไป และทุกอย่างก็จะเรียบร้อยในที่สุดนะครับแล้วก็ here we go นะครับช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นดีลที่เราต้องฉีกสัญญาแม็กอลิสเตอร์นะครับแต่ได้ชัวร์ๆครับทางนั้นโรมาโน่เนี่ย confirm อย่างสุดๆนะครับท่านผู้ชมก็รอชูเสื้อนะครับสัปดาห์นี้แหละนะฮะวันนี้วันที่ 5 มิถุนายนนะครับคือวันจันทร์ก็อาจจะไปปิดดีลกันวันที่ 7 วันที่ 8 นะครับหรืออาจจะเป็นวันที่ 10 นะครับ มิถุนายนนะครับก็คือวันศุกร์วันเสาร์ต้องมาลุ้นกันนะครับ Here we go นะฮะคนนี้แน่นอนสำหรับฟาบริซิโอ โรมาโน่ confirm จ่อไม่รู้จะจ่ออย่างไรแล้ว
Alexis Mac Allister and Liverpool deal now is getting really, really close. I'm told that the father of the player, Carlos, who is also the agent of the player, is now in England. He will spend the weekend in England and he will be there next week too to complete the move to Liverpool. There are still some final details to be completed between Liverpool and Mac Allister, but the agreement on personal terms is really close and imminent, and then Mac Allister will become new Reds player. Also because Liverpool are prepared to pay the release clause to Brighton is not 60 or 65 million pounds, is way less than this. So a bargain, a very good deal for Liverpool, who are prepared to close on the final details in the next days.
ส่วนด้านเอียนดอยฮะจากลิเวอร์พูลเอโคนะครับซึ่งเป็นแหล่งข่าวจากวงในของแอนฟิลด์มั่นใจอย่างเงียบๆว่าการพยายามคว้าตัวอเล็กซิสแม็คลิสเตอร์ของลิเวอร์พูลมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั้นกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับโดยเอียนดอยนะครับกล่าวว่าผมรู้ว่าพวกคุณอาจจะคิดว่ามันไม่มีการอัปเดตอะไรเลยจากแหล่งข่าวใกล้ชิดของสโมสรแต่ความเป็นจริงนั้นก็คือทั้งตัวผู้เล่นในส่วนของเงื่อนไขต่างๆกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีและดูเหมือนว่ากับทางไบรตันเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยด้วย และจากที่ผมได้ยินมาตอนนี้ข้อตกลงทั้งหมดใกล้เสร็จสิ้นมากแล้วณเวลานี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ได้ยินจากแหล่งข่าวจากลิเวอร์พูลเอโคเองที่มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะปิดดีลคว้าตัวแม็กลิสเตอร์มาได้และเท่ากับว่าตอนนี้ทุกอย่างและทุกสำนักข่าวให้ข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับรอชูเสื้อนะครับที่มาเอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอโคนะจ๊ะ รู้หรือไม่เวอร์กิล ฟานไดค์ที่โพสต์ IG ล่าสุดคำว่าบอสและถ่ายรูปร่วมกับบุคคลคนคนหนึ่งนั้นนะฮะโดยภาพได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกว่านั่นก็คือแฮมเมนบินโมฮัมเหม็ดอัลมัตทุมซึ่งเป็นมงกุฎราชกุมารแห่งดูไบนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันที่เคยจะขอซื้อลิเวอร์พูลเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาแต่ถูกทางกลุ่ม FSG ตอบปฏิเสธไปนั่นเองจนทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายมองว่าเวอร์กิล ฟานไดค์อาจจะกำลังทำหน้าที่เอเย่นต์กับลิเวอร์พูลอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับก็เรียกได้ว่าไปถ่ายกับ ราชมงกุฎกุมารของแห่งดูไบนะครับคนที่ร่ำรวยที่สุดเลยล่ะครับคนนี้ 40 เป็นปูนมาดริดเลิกตามจีบแข้งลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์แล้วนะครับ โมเซ่ ลุยส์ ซานเชสนะครับนักข่าวของอาร์ตเปิดเผยว่าสโมสรเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนได้ยกเลิกความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าทีมลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับหลังจากที่มีข่าวกันมาเมื่อสัปดาห์ก่อนตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค แข้งบราซิเลียนกล่าวคำอำลาต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้โดยเจ้าตัวตกเป็นข่าวกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดต้องการตัวแทนของคาริมเบนเซม่าในฤดูกาลหน้าซึ่งชัดเจนนะครับว่าจะย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับรายงานล่าสุดแจ้งว่ามาดริดไม่ได้ให้ความสนใจในตัวของเฟอร์มิโนแล้วโดยฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรคนดังมีเป้าหมายใหม่ในการที่จะ ซื้อตัวคนที่จะมาแทนคาริมเบนเซม่าได้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านั่นก็คือแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าไป ซื้อตัวแฮร์รี่เคนมากกว่าเฟอร์มิโน่นะครับเนื่องจากว่าตำแหน่งการเล่นนั้นตรงสเปคมากกว่านะครับก็คือของหน้าตัวเป้านั่นเองนะฮะสำหรับแฮร์รี่เคน อิบราน้ำตาคลอประกาศแขวนสตั๊ดในวัย 41 ปีแขวนสตั๊ดแล้วนะครับสำหรับซลาตันอิบราฮิโมวิชกองหน้าจอมเก๋าประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังค้าแข้งมาอย่างยาวนานมากกว่า 2 ทศวรรษ อิบราฮิโมวิชนะครับเหลือสัญญากับเอซีมิลานจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้นและ ทันทีที่จบเกมนัดสุดท้ายที่ทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานเปิดรังเอาชนะเวโรนาไป 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอิบราก็ได้ประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการแล้วพร้อมน้ำตาเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของอิบรากันหน่อยนะครับเวลามันมาถึงแล้วที่จะกล่าวคำอำลาผมจะคิดถึงพวกคุณตลอดไปหัวหอกชาวสวีเดนกล่าวพร้อมน้ำตาคลอขณะที่แฟนบอลได้แปลอักษรบนอัฒจันทร์คำว่าอำลาแต่ไม่ได้สะกดว่า goodbye เหมือนปกติแต่สะกดเป็น Godbye เพื่อให้คำว่า God เป็นพระเจ้าตรงกับฉายาของหัวหอกจอมเก๋าสำหรับซลาตันอิบราฮิโมวิชเริ่มต้นค้าแข่งกับโมโมในสวีเดนเมื่อปี 1999 จากนั้นก็ย้ายมาร่วมทีมอาจักต่อด้วยยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา เอซีมิลาน ปารีสแซงต์แชร์แมง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอลเอกาแล็กซี่และกลับมาที่เอซีมิลานอีกครั้งในปี 2020 ช่วยทีมคว้าแชมป์กัลโชเซียอิตาลีฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะสำหรับพระเจ้า นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ 5 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love, I will love to.